มา ตัวนี้มาดูนาครับนาย ครับ นี่ครับก็ตัวนี้ข้าวจะขึ้นแล้วนะครับ อ่ะ ตัวนี้ สวยมากครับ แต่ว่าอันนี้น้ำเยอะมากตอนนี้น้ำเยอะ ครับ นี่ครับก็ นะครับ นี่แล้วก็ นะครับ นี่ชมนาเราครับ ชมนาเราครับชมนาเรา ครับ ก็ ชมไปเรื่อยๆครับ ให้ถึงเหมาะขนาดนี้ นี่ครับ ก็นี้ต้นกล้วยครับกับต้นยูคาครับ ถือกล่องครับถือ นี่คนถือกล่องครับต้นถือกล่อง คนถือกล่องครับคน อึ๊บ ที่ไปทุ่ง นี่ นี่ย้ายอย่างครับ นี่ครับก็ นะครับ อ่ะ ส่งไปเรื่อยๆครับ อันนี้ต้น นี่ฝั่งนู้นต้นมะม่วงครับต้นมะม่วงครับ นี่ครับ ก็ นะครับ นี่ก็จะ เป็นชมนาเรา อ่ะ ก็ตัวนี้ ตัวนี้น้ำ ก็จะอาดครับ นี่ครับ ตัวนี้ ที่หมุนครับหมุนแล้วเปิดน้ำปิดแล้วก็น้ำ ไหลเข้าไปตรงนู้นครับ นี่ครับ นะครับสำหรับ นะครับใคร ที่ อยากมานะครับก็ อยากมาได้นะครับ ผมไม่ว่าอะไรหรอกครับ ก็ ตรงนี้น้ำใหญ่ครับ นี่ครับ ก็ จะนะครับ ครับ นี่ ต้นมีหลายต้นครับ แต่ต้นนู้นก็ ครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ